ปกติแพทนี้มัน 16 เมตร
โอ้ เฮ้ยพี่เจอน้าน้อยพี่เจอน้าน้อย
ใช่เหรอน้อย MT นะ
นี่ไงตี เนี่ยตีเนี่ยตีนิกกี้เอาตัวอะไรเอาตีอะไรตีอะไรตี
นี่ไงไปปุ๊บเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเตียงล่างนี่ไง
เที่ยวว่ะ
อะไรตีอะไรเอาตีอะไร
เฮ้ยเตียงล่าง
เที่ยวก็ดวงดี
เอาตีอะไรเ
เฮ้ยบอกไว้บอกไว้
เลย
อาตีอะไร
บอกไว้
โมลิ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 
เอามาลีเหรอเอามาลีเหรอเอามาลีเหรอ
เอาว่ะ
โมลิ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 
โมลีอะไรโมลีอะไร
เอา
อุ้ยยังไม่โดน
โมลิเขียวโมลิแดงโมลิแดง
โมลีแดงโมลีแดง
เอาโมลิ
เออโมลีแดงโมลีแดง
ลิดิพี่เดียว
นี่ไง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 
พี่เอาดิพี่เดียว ตาย
กูเล่นก่อนเลย
พี่เดียวพี่เดียวเอาน้าน้อยก่อนเอาน้าน้อยก่อน
พี่เจอครบตี้เหรอ
ใช่
เออเจอทั้งตีเลย
เจอสี่คนสี่คนมีใครนะมีตุ้งตุ้งเหรอใช่ตุ้งปะเนี่ย
เออเออมีตุ้งมี
เอา
ตุ้งใช่ใช่ใช่
ตุ้ง
ว่ะตุงด้วยเหรอ
เอาว่ะเอาแล้วครับเจอตี้เจอตี้เจอตี้มาตรฐานสุดท้ายคือไอ้เจ็บเขาไม่รู้ด้วยว่ากูเป็นชื่อ
เอาว่ะ
เขาไม่รู้ว่ากูเป็นชื่อด้วยยี่มาแล้วผมเจอ
เดี๋ยว
เอาแล้ว
ตี้ผมเจอตี้ผม อะไร แกห้ามรายงานเว้ย
มันไปบอก มันไปบอกอ่ะมันลงไปมันลงไปเออโหไอ้ปากเจาะ
โอ้อะไรวะ
มันชอบไปพูดอ่ะ
เอาโดดมาทำไมครับเนี่ย
แล้วเขาก็จะไม่โอ้พี่โอ้ยพี่ยกเลื่อยเลยให้เขาพับไม้พี่แทงไม้มาก่อนพี่ด่านเนี้ย บังคับให้เขาพับไม้มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูใส่วะ
บอกเดอะทวินเลย
ใช่ปะ
อุ้ยอุ้ย
ต้องมีคนปั่นอยู่แถวนี้
ไอ้ยหยิบเอ้าพี่ต้องเช็คตามล็อกเครื่องก่อนโอ้โหจบแล้ว
เออไม่เป็นไรใจเย็นเขาต้องมาปั่นไฟอยู่แล้ว
จบแล้วรูนอยู่ไหนโซนรูหน่อยก็ได้
นู่นไงนู่นไงเจอแล้ว เออผู้ใดวะเจอผู้ใดวะ
ตัวไม่ซ้ำกันด้วยนะ
นั่นแหละซ้ำง่ายนั่นแหละโมลี่ง่าย
กูห้องตัน
อยู่ใส่วะ
เอาว่ะเจอเดวิดคิงอีกคนนึง
เดี๋ยวหลง เดี๋ยวเจอใครวะ
เดวิดคิงอีก
เดี๋ยวหลอนด้วยนะ
เขาเล่นหารุ่นก่อนแท้ๆ
เดี๋ยวกูตาฝาด
ไล่ซ้ำเดวิดคิงดีไหมเนี่ย
รูนอยู่ข้างล่าง
มีคนปั่นไฟ
ก็มีคนจุ่มเครื่องแล้ว
มีคนจุบเครื่องแล้ว
เออ
เอาไม่ได้โทเทมไฟไม่เคยอยู่เกินในนี้
อุ้ยเอานี่ไงง้างพี่ปอพี่ปอ พี่เดียวทำพี่ปอ
ไล่ก่อนเลย
เอาไงอีกทีล้มแล้วเนี่ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
เออ อุ๊ยทำไมพี่เดินออกจากตัวแปลกๆวะ
นี่ไง
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะน้องปอของพี่ <laughs> น้องปอของพี่โอปอของพี่จะไปไหนจ๊ะ คนดี
อืมโดนเต็ม
จะไปไหนจ๊ะคนดี ปั่นอยู่ไหนกันนะ
โอ้
เช็คเครื่องอื่นเดี๋ยวพี่
โอ้เต็มไฟหายหมดแล้วเจอกันไวเกิน
โอ้โหพี่เอาล็อกเครื่องขั้นนิดเดียวมามันอยู่แป๊บเดียวเองอะ
เออมันก็ยังอยู่เฮ้ยเขาติดเครื่องเดียว
ปักขวาพี่ว่า
นี่เจอ
โอ้เอ้า นี่โอ้โหสปินว่ะ เยี่ยไม่ติดเฉยกดอีกกดอีกที่ล้มแล้ว
เออ
ตรงน้องตรง
น้องตุ้งของพี่เอ้ยอย่าค้านอย่าค้านอย่า
สายสองว่ะ สายสองมาแล้ว
ไป
ค้าน
กวนนะเนี่ย
อย่าค้านไม่ดีนะน้องตุ้งนะน้องตุ้งไม่ดีนะน้องตุ้งนะ
เอาเรื่องนะเนี่ย
ไปต่อไปต่อแต่ได้แหละเดินไม่ได้ไกลหรอกพี่ขวาขวาวิ่งขวาดีกว่าเออ
เลี้ยงขวาเลี้ยงขวาเลี้ยงขวา
มีปะ
ไม่มีว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปใส่
ลมไม้ฟรี
เฮ้ยเขาไปไหนวะ
ว่าวิ่งไปห้องกระจกน่าจะวิ่งไปห้องกระจกพี่
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยยังไงยังไง
ไม่ได้เลยอะด่านนี้
ไอ้ดิกกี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 ้
อันนี้ใครอันนี้พี่นิกกี้ ลบมาทุกแผ่น
<laughs> เจอกูเจอตัว
ลบทุกแผ่นก็ดี
ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะบอกเลยอยู่กับหนูอยู่กับหนูนิกกี้บอกอยู่กับหนู
แต่น้าน้อยไม่ได้อยู่ในดินนะเฮ้ยพี่ห้องหน้าต่างวะต้องกั้นหน้าต่างพี่
นี่ไงเราเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอา หนึ่ง ตามไป
พามาเล่นตรงไหนไม่รู้ไอ้พวกนี้
ออกขวาจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน ดักไม้ไหม
ในห้องมีไหม รอพับจริงด้วย เอ้ยวิ่งออกวะ
เรียนเล่นยากมาก
มัน ไม่ถึงว่ะพี่ พับแล้วเนี่ย สวยอย่างน้อยได้ไหม
โอ้โหไม่โดน
สวย
เดินดักเลยพี่เดินดักเลย เนี่ยโอ้ยพี่โถพลาดแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ยมันจะหลอกไฟ โอ้ยเนาะ
ใช่ จะหลอกไฟวิ่งมาถึงไม้ทำไม เฮ้ยครับทุกแผ่นคนนี้ทุกแผ่น
คนนี้ทุกแผ่น คนนี้ทุกแผ่นบอกเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วโซนเนี้ย
เอาว่า
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
คนนี้บ้างคนนี้บ้าง
เฮ้ย
โอ้ยรับไม้ไปหนึ่งที เดินตามเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เหรียญแล้วอุ้ยผู้เดียวหาเครื่องมันบ่ได้ดิอีลา
เฮ้ยเออนึกว่าจะรับไม้อีก โหวิดีโอพี่นิกกี้5 เครื่องว่ะเหมือนตอนจุ๊บไอซีเลย วนได้นะเนี่ย พับได้ เอ้า
อุ้ยวนเฉย
เขาวนเป็นว่าอุ้ยไม่พับเฉย
พี่เดียว พี่ต้องเดินยัด เข้าไปเออ
เฮ้ยห้องมันตันสวย
เอาเลยพี่
ต้องได้แล้ว
ตีต้องล้มแล้ว
ต้องล้มแล้ว
ตายยาก
โอกาสพี่เดียว
ตายยากเขาไม่มีพี่ผมล้อเล่น
ไม่มีวันนี้ไม่มีมันบ่ได้ดอกมันต่อยอุ้ยสองเครื่องไปแล้วโอ้ตายแล้วโอ้
เขาไม่เล่นตายยาก ไม่เป็นไรพี่เราได้ไม้เยอะอยู่นะเหล็กเกมมันเล่นยากอยู่
ใช่ใช่ไม้ไม่มีเล่นยากตาย
ห้องกระจกห้องกระจกเมื่อกี้ห้องกระจกเสร็จ
กระทืบไม้ก่อนได้ไหม
นั่นนะคนหนึ่งนี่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 เออ
ยิบพี่นาน้อยนาน้อยเอาแล้วเจอตัวตึงแล้ว กระโดดไม่ทันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเลือดมากไปอย่างไกล
เรียบร้อยนาน้อย
ว่าได้ดอกว่าได้ดอกว่าได้ดอกหน้าสีมาหาผมว่าได้ดอกหน้า
อ้าวเจอดาไว้
หน้าว่าได้ดอก
กดเจอแบบ
หน้าว่าได้ดอกบอกเลย
แต่แล้วเดินกลับไปตะขอเดิมเลยพี่
เฮ้ยเขา
กำลังเอ้ยมาแล้ว
เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย เพราะมันตันเออไปไปไป
เขาก็ฉีกนะ
อืมดึง
ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่เสือไล่เสือ
มาตีเลยละกัน
เออเอาเนี่ย ไม่ปิดโอ้ยจังหวะผิดพี่
เฮ้ย
พี่ต้อง
แม่งจังหวะ
ข้ามหมูเนี่ย
เฮ้ยเขาวิ่งสวนมาเขาวิ่งสวนมาช่วยซ้ายซ้ายแล้วเสาแล้วเออ
เอ้ยเอายกเลยยกเลย
ยัง
ไม่อุ้มว่ะไม่อุ้มไม่อุ้ม
ไม่อุ้มว่ะไม่อุ้มว่ะ
เอามาเอามาเสียใจ ไม่ไม่พี่อย่า
โอ้โหคนนี้เล่นเป็นว่ะพี่เดียว
นิ่ง
เฮ้ย
นิ่งอยู่ เอาเลยอ่ะ
นิดนึง พี่เดียวมุมมันเล็กนะ
พี่อย่าค้างนานอย่าค้างนานพี่
พี่ยกไงเอาเราไม่กดได้ไงวะ
เอ้า โอ้
ตามต่อตามต่อ เจอโรเดนไฟแล้ว
เอาเลยพี่
เอ้าทำไมแวะทำไมเนี่ยพี่เดียวจบแล้ว
สั่งไม้ มันจะไม่เป็น
โอ้พี่เดียวโซนนะ
ไม่ได้ศูนย์อู้อีนี่บอกศูนย์
เนี่ย เห็นไหมกลับมาซ้ำทันที
พี่เดี่ยวจะเอาตายแล้วพี่เดี่ยวมีความร้อนส่วนตัวพี่นะ
พี่เดียวกลับมาซ้ำทันทีอุ้ยหายว่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไหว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  ต้องไล่คนเก่งดีโอ้ไล่ตัวเดินเกมดิวะไปไล่
อุ้ยไหลไหล ไม่มีตายยากไหลไหล
ไหลไหลไหลแล้วไหลแล้วพี่เดียวยัดได้เลย เฮ้ยระวังระวัง
เอาเอาเอา มึงจะไปยึกยึกยึกยักยักพี่อ่ะเออ
เล่นลิ้นมา
เอาตี
เอาเลย
นี่ไงเรานี่ไงเรามีแทงหลังมะมีแทงหลังมะ
แทงหลังเรา ไหนดิต้องมีต้องมี
โอ้โห
ให้แทงมาให้แทงมาให้แทงมาให้ต่อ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 มา
ต่อต่อ เอาดิเอาดิ ตอนน้าต่อยคนเดียวพอ
จึ๊บ ขออีกสักทีนะ
ตอนน้า
เอ้ามีเป
ตอนน้าต่อยคนเดียวพอ
มีเปมีเปมีเป
เอ้ยไอ้ต่อ
เออดักอย่าดำไหม
ไม่โดนไม้กู
เฮ้ยใจเย็นหลอกได้หลอกได้
โดนรั้ว
นี่ไงล่ะ
เออเออ
อ่า เรียบ
ผมจะโมลินะจำไว้
ยอมแล้วอะเกม
ต้องเจอ
เจอด่านนี้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นโทเทมไฟเดี๋ยวเขาเห็นโทเทมไฟ
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
ไม่ได้
มันน่าจะเห็นแล้วแหละพี่มันวิ่งผ่านกันสามคนแล้ว
เขาเห็นแล้วพี่ เขา
สองสามคนแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ใกล้โน่นเขาอยู่
อยู่ใกล้ซ้ายๆน่าจะตัวบาร์บีคิวได้ตัวหนึ่งอะซ้ายมือพี่
ขวาขวา
ไอ้เครื่องติด
ขวาไม่ใช่หรอ
นี่ไงโดนมาหนึ่งที
แม่ไอ้ตัวหลบบาร์บีคิว
ไอ้เครื่องข้างหน้าเนี่ยมัน แน่ๆแหละ
อยู่ใส่วะ
ลุงชัยด่านนี้มึงจะเอาอะไรไปเล่นวะ
โอ้ช่วยเลย
ห้องไม่มีทางเข้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทำเลยรออะไรอ่ะพี่เดียว
โอ้ช่วยเลย
เฮ้ยเสาใกล้ๆก็ไม่มี
ระวังหาไม่เจอ
พี่เดียวซ้ำเลย
กันหลังหมากันหลังหมา
โอ้โหฮิวแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาฮิวเขาฮิวเขาฮิวกัน
ฮิว
ซ้ายพี่ดัก
ไม่ทันวะ
ตรงอยู่ตรงเสาพี่จะอยู่ตรงเสาอยู่
ดักซ้าย
โอ้โห
ดักซ้ายพี่เดียวพี่เดียวโอ้โห
ไม่ทันละ
โอ้ตายแล้ว
เขาฮิวกันเลยเมื่อกี้
คือ พี่เขาอุตส่าห์ฮิวกันน่ะ
ด่านนี้เล่นไม่ได้อ่ะ
ผมหาไม่เจอว่ะพี่เดียวโดนเนียนใส่แล้ว
ดูสิ ชิบหายละ
เรียบร้อย
ยากแล้ว แล้วด่านแม่งหาตัวยาก
เฮ้ย
โอ้แล้วด่านสองเครื่อง
เขาอยู่สุด
ซ้าย
โอ้ my
เขา
มือน่าจะมีเครื่อง
god
ซ้ายสุดพี่
เครื่องนี้มีคนเหรอ
ไม่มี
ซ้ายสุดอ่ะน่าจะปั่น
สายสุดต้องมีแน่ๆ หวังว่า
ใช่
ทะลุห้องไป
นะ
พี่ยกเลื่อยขู่เลยก็ได้มีไหม
เกม
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย
ฮ่า
เอาว่ะเนียน
เครื่องข้างบนเครื่องข้างบนปั่นยังพี่
เครื่องบนยัง
เงย
ไม่นะไม่
เงยหน้ามอง พี่ดูยังวะ
นี่
นี่ไงรอยเท้า
เอาเนี่ยเนี่ยนะ ขวา
ออกขวา
เฮ้ย
แม่งด่านนี้เอาอะไรไป
อ๋อไม่ใช่
นั่งเนียนว่ะพี่ไม่อ๋อ
สู้ด่านนี้เอาอะไรไปสู้จะเอาอะไรไป
นี่ไง
เอ้ยเอาเจอนะ
สู้วะ
มีไม้มีไม้เอ้ยโอ้ช่วยกันพับไม้อ่ะ ช่วยกันพับไม้เฉย
เอา
เฮ้ยโอ้มีว่ะ
แม่งเอามาเสียแต้มอีก
สวยสวย
พับเอ้ยเดี๋ยว ยัดไปเลยพี่เขาพับ
เออ หมดแล้วหมดแล้วไม้อะ
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดโควต้าแล้ว
แต่แผ่นเอ้ยเอ้ยระวังไม้เออ
ทุกเปลี่ยนทุกเปลี่ยนนะเอาทุกเปลี่ยน
เดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยโดนได้ไง
เดี๋ยวไล่ต่อไม่ต้องสนใจเออแกฉีกแล้ว
โอ้ล้มแล้ว ล้มแล้วเนี่ย โดดทันปะวะผมไม่โดดว่ะ
เอ
เรียบร้อย
อไปไหนจะไปไหน
โอลีแล้วโอลีแล้ว
วอลลี่วอลลี่วอลลี่
ไล่ไล่ไล่
คลิกซ้ายค้าง
ได้เวลาธาตุไม้
มา
ได้เวลาธาตุไม้ อืมตาผม
ความสะใจความสะใจความสะใจเอาความสะใจไว้ก่อน
เฮ้ยโอ้
ข้างบนเนี่ยเครื่องบนติด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโซน
จะโดดลงมาพี่ใช่ป่ะโดดลงมา
เดี๋ยวโดนลงมาเดี๋ยวโดนลงมา
ตรงที่น้าตายอ่ะ
เออ
ช้าไป
<laughs> เสียเวลาเลยเยอะ
เสียเวลาชีพหาย
ไม่พี่ไปดู
เฮ้ยแต่เครื่องโซนนะเนี่ย
เครื่องเออเราโซนได้อยู่เราโซนได้อยู่
รูนก็ยังอยู่
เอ้ยจริงด้วย
นี่ไงพี่ปอว่าแล้วว่าต้องโดด
นี่ไง
ไล่เลยละกันน้องปอของพี่
เอาวะ
ไม้ไม่มีแล้วน้อง
มาหมดแบบแล้วอ่ะ
นี่ไงพี่มีไหม
เบิร์ดแล้วไม่นะไม่เบิร์ดแล้วปอเจอแฮกดูนด้วยชิบหาย
เขาเห็นแต่เขาไม่มาแก่กันนะ หรือเขาตาถั่ววะ
โอ้ไม่น่าเห็นนะ
อืมเขาน่าไม่น่าเห็นนะเขามาเห็นเขาก็ต้อง มาแก่แล้ว
โอ้พี่ไกลไปนะได้โดดหน้าต่าง
เยียวยายายอ่ะ
โดดแล้วโอ้โหสวย
เฮ้ย
โดดตรงๆเลย
เฮ้ย พี่ต้องสตาร์ทแล้วพี่
ยกดิยกดิเออ
ล้มล้มล้ม
เรื่อยเลยครับจังหวะนี้
เฮ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้แล้วพี่เดี่ยวไปฝืนด้วย เดี๋ยวละพี่เดี่ยวตามเครื่องเฝ้าเครื่องจะเสร็จแล้ว
ตามเครื่องตามเครื่องตามเครื่อง
ขวามืออะ
ไล่เครื่องก่อนไล่เครื่องก่อน
เอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เสือไปเหวอเสือไปเหวอเสือไปเหวอไม่มีไม้เล่นแล้วนะเสือไปเหวอ
เหมือนยิบอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีไม้
ไม่มีไม้ป่ะ โอ้โอเค
โอ้ชิบหายแหละ
โอ้ ทุกคนเขาใช้ไม้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยอะเฮ้ยพี่โอ้โหอย่างนี้หลงนะเนี่ยโอ้ไม่ถึง กระโดดทันนะเนี่ยถ้าขึ้นไปกระโดดอะ
ยา
อย่าฝืนอย่าชนนะ
เออสวย
อยู่ใส่ปะ
เห็นตำแหน่งละ
ขวา มันไม่มีทางออกพี่ เดินต้องเดินติดหลังพี่ค่อยยกเรื่อยอะ
เออนี่
เนี่ยยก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 
อืมโดนไปหนึ่งที
เอาว่ะท้าทายอำนาจ
เอ้า
โอ้ติดเลยวะออกมาหมดพอดี stack หมด
โอ้แม่งเอ้ยแต่กูหมด
stack หมด
เฮ้ยเครื่องซ้ายเครื่องซ้าย
เอาเครื่อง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 
ขวา
โอ้โทเทมของเดอะไบนี่มันไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
พี่เห็นคนปั่นเหรอ
ไงโอ้จะเสร็จแล้วพี่เดียว
สปินไปแล้ว
ไอ้น้องอันนั้นเขาปั่นไปเสร็จแล้ว
ไอ้ปออยู่ไหนปออยู่ไหนปอต้องทำเครื่องแน่นอน
ไม่ใช่
เครื่องพี่นิกกี้อยู่ซ้ายมืออะตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใส่อยู่ใส่ โบแมน
ไม่ใช่
ไม่เออเครื่องไม่เสร็จละเครื่องหายละ
ไม่เครื่องนั้นน่ะไอ้เครื่องที่เขาปั่นได้เยอะแล้วอะ
พี่เออพี่ส่ง
เออเออเออ
เอาแล้วพี่เข้ามาทำไมโอ้ย
ซ้ายดิ
เฮ้ย
เสร็จแล้วเห็นไหม
บอกแล้วพี่เดียว
โอ้โหทออยู่นี่
พี่ต้องเฝ้าเครื่องนั้นเว้ย
ประตูใกล้
โอ้ยไดฮาร์ดว่ะ
เอาอ่ะพี่เอเอพี่ดิกี้ว่ะ
ตีตีไม่ต้องง้างแล้วนั่นเลย
โอ้ทีม
ต้องตี
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ตีตีดิตีดิ
ตีต้องตีดออยู่นี่
ตี โอ้โหหน้าอุ้มหน้าเดินไปไล่ประตู มัน
ลงเบ็ดเม็ด
อืมโดนไป
ใกล้อะ เบนเมนอยู่นี่เหรอเนี่ยเบนเมนอยู่นี่
เออบังคับบังคับบังคับ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> บังคับออกกันเลย
บังคับบังคับบังคับออก
เขาไม่ช่วยหรอก
เดี๋ยวนะ
โทเทมไฟไม่ได้ใช้
แซม ออกมามันน่าจะรอด
นี่ไงนะ ขวามีปะขวามีปะ
ไม่มีเฮ้ยนี่ไง
ขวามีนี่ไงออกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มีนี่สปิน
มีสปีด
มานี่ดิ
ออกไปแล้วอ่ะ
มานี่มานี่
อะไรวะ
ได้โมลีแค่คนเดียวโอ้ผ่าน
โอ้โห
อ้าวรอเหรอรอ
ด่านอย่างนี้
โดนดิโดนงี้ต้องโดน
ด่านอย่างนี้
ใครเห็นก็ว่ายาก นะน้อย
นะโดโมริเหรอ
ทั้งสองคน die hard ทั้งที่ทั้งตี้เลยปะเนี่ย
นะน้อย นะน้อยผู้ชะตาขาด
เอาว่าเจอตี้
เมื่อกี้พี่เดียว
โอ้ยปั่นจะเสร็จแล้ว
พี่เดียว
พี่เดียว
พี่เดียวทำอะไรหนู อะไรแรงมากอ่ะ แรงมากเอาเลื่อยเข้ามาในตัวเลยแบบ เลยอ่ะ
ตุ้งโดนแกงแล้วตุ้ง
แล้วคือแบบละ คือเมื่อกี้เห็นไหมหนูเล่นไม้ไปแบบห้าห้าหกอันอะ พี่นิกกี้บอกว่าเจอตัวนี้ยังห่วงไม้เอาเลื่อยเข้าไปบวกดวง
โทเทมมันบัก
จริงโทรศัพท์พี่ปอแกะไม่ได้ งงมาก หนูก็ว่าเจอคนในดิสฉายเดี่ยวเนี่ยเออเจอหัวดิสเลยเลิศ
เป็นไงจ๊ะ
ไม่ไหว